สวัสดีค่ะ ชีวิตติดดิน in Germany มาพบกับเพื่อนๆในบรรยากาศสวยๆของประเทศสวิตเซอร์แลนด์กันอีกแล้วค่ะ วันนี้จะพาไปชมวิวทิวทัศน์ที่สวยๆกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะสถานีวินเทอร์เอ็กถึง Mürren นะคะเพื่อนๆ ก็จะนั่งรถไฟขึ้นเขาไปนะคะ นี่คือบรรยากาศในรถไฟนะคะเพื่อนๆ ได้ชมทิวทัศน์ของภูเขาสวยงามมากๆเลยค่ะ ใครๆก็อยากถ่ายรูปนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงสถานี Mürren แล้วนะคะเพื่อนๆ ซึ่งสถานีนี้อยู่ที่ระดับความสูง 1,650 เมตรค่ะ สถานีแห่งนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็หมู่บ้าน Mürren นะคะ จะไม่มีถนนเข้าถึงนะคะเพื่อนๆ ก็คือหมายความว่าจะรถยนต์จะวิ่งไม่ถึงนะคะ จะใช้เฉพาะกระเช้าและก็รถไฟเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ วิวทิวทัศน์จากด้านบนนี้นะคะเพื่อนๆ มีความสวยงามแล้วก็สดชื่นมากๆเลยค่ะ หมู่บ้าน Mürren แห่งนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมในฤดูร้อนแล้วก็ฤดูหนาวนะคะ จากหมู่บ้านนี้เราสามารถมองเห็นยอดเขาได้ทั้ง 3 แห่งก็คือ ยอดเขาไอเกอร์ ยอดเขาเมินช์และก็ยอดเขายุงเฟลาค่ะ หมู่บ้านแห่งนี้นะคะมีประชากรไม่ถึง 1,000 คนนะคะเพื่อนๆ แต่มีโรงแรมมากถึง 2,000 เตียงค่ะ เพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่านิยมของนักท่องเที่ยวมากๆค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับภาพภูเขาสูงๆแล้วก็หิมะขาวๆนะคะเพื่อนๆมีความสวยงามมากๆเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็กำลังเดินเท้านะคะจากเมือง Mürren นะคะไปที่หมู่บ้าน Gimmelwald ค่ะ นี่คือภาพที่เราเดินถ่ายไประหว่างทางนะคะเพื่อนๆที่เดินไปที่เมือง Gimmelwald ค่ะ เส้นทางเดินนะคะสะดวกสบายค่ะเพื่อนๆนี่คือถนนที่ใช้ให้คนเดินเท่านั้นนะคะเพื่อนๆไม่ได้ให้รถวิ่งแต่อย่างใดเลยค่ะ เดินเดินไปบางช่วงนะคะเราก็จะได้เห็นน้ำตกเป็นระยะระยะค่ะเพราะว่าเป็นธารน้ำที่ละลายจากยอดเขานะคะเพื่อนๆก็จะไหลลงสู่ด้านล่างค่ะ วันนั้นอากาศดีมากๆนะคะไม่หนาวมากค่ะก็สามารถเดินได้นะคะก็ประมาณ 13-14 องศานะคะเพื่อนๆ และนี่คือสวิตเซอร์แลนด์นะคะเพื่อนๆ นี่ขนาดหิมะยังไม่ค่อยตกเยอะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะบรรยากาศค่ะ นี่คือบ้านของเกษตรกรที่อยู่บนเขานะคะเพื่อนๆ มีความเรียบง่ายแล้วก็น่าอยู่มากๆค่ะ ในบ้านเขาก็จะเปิดขายของเป็นผลิตภัณฑ์จาก สัตว์บนเขานะคะเพื่อนๆ เช่นนมแล้วก็พวกเบคอนพวกเนื้อสัตว์นะคะ สำหรับท่านใดที่ชอบการท่องเที่ยวนะคะสำหรับสวิตเซอร์แลนด์นี้ก็มีอยู่หลายคลิปนะคะของทางช่องค่ะ ก็ไปติดตามได้ใน playlist นะคะ เดินต่อกันเลยนะคะเพื่อนๆ ชมวิวสองข้างทางแล้วก็ภูเขาสูงตระหง่านอยู่ด้านหน้านะคะเพื่อนๆ ไม่มีความรู้สึกเหนื่อยเลยค่ะ ด้วยภาพที่เห็นนะคะ มีใครเห็นด้วยกับแอดมินไหมคะเพื่อนๆ ว่านี่คือสวรรค์บนดินชัดๆเลยนะคะ เพื่อนๆมองแล้วมีแต่หิมะนะคะ อาจจะคิดว่าหนาวมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ความเป็นจริงแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ามีแสงแดดจ้านะคะ ก็จะไม่หนาวมากค่ะ เพราะว่าเราอยู่ในที่สูงนะคะ จะใกล้พระอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ ก็จะเดินได้สบายๆนะคะ นี่คือจุดที่เขาจัดเก้าอี้ไว้ให้นั่งถ่ายรูปโดยเฉพาะเลยค่ะเพื่อนๆ วันนั้นอากาศดีค่ะ มีนักโดดร่มมาโดดร่มด้วยนะคะ Gimmelwald นะคะ จะเป็นหมู่บ้านปลอดรถยนต์นะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะเชื่อมต่อโดยตรงกับสเต็กเกินแบกแล้วก็ Mürren โดยกระเช้านะคะ ภูมิทัศน์ของเมืองนี้นะคะ จะได้รับการคุ้มครองและเป็นส่วนหนึ่งของรายการทิวทัศน์ของเมืองสวิตเซอร์แลนด์ที่ควรค่าแก่การปกป้องรักษานะคะ ในส่วนของรายได้หลักของหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆ ก็คือการเกษตรกรรมและการท่องเที่ยวค่ะ เกษตรกรก็จะปลูกหญ้านะคะ เพื่อไว้เลี้ยงวัวค่ะ และบางบ้านเขาก็จะเปิดเป็นโรงแรมค่ะ เป็นที่พักให้นักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมีรายได้จากตรงนี้ค่ะ ระหว่างทางที่เดินไปนะคะ ก็จะมีโรงแรมเล็กๆนะคะ แล้วก็มีร้านค้าเล็กๆไว้บริการลูกค้าค่ะ ในช่วงที่หิมะเยอะๆนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเล่นสกีเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินผ่านหมู่บ้าน Gimmelwald มาแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็จะผ่านสถานีรถไฟนะคะ แล้วก็เดินลงไปด้านล่างค่ะ เพื่อชมวิวทิวทัศน์ต่อไปนะคะ ทางเดินเท้าบางแห่งก็ต้องมีการลุยหิมะกันบ้างค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ระหว่างเดินไปก็จะเห็นรถไฟวิ่งเป็นระยะระยะนะคะ เดินเดินไปนะคะ เพื่อนๆก็จะไม่ค่อยเจอผู้คนค่ะ จะมีแต่ธรรมชาติหิมะต้นไม้แล้วก็หมู่บ้านแล้วก็วิวที่สวยงามนะคะเพื่อนๆ เหมือนอยู่กับอีกโลกหนึ่งเลยค่ะ ถ้าใครมีแผนที่จะมาสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ที่เมือง Mürren แล้วก็ Gimmelwald แห่งนี้นะคะ ก็เป็นที่แนะนำเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่มีแผนที่จะมาเที่ยวนะคะ ก็ชมคลิปใน YouTube ก็ได้รับความเพลิดเพลินเหมือนกันค่ะ แล้วก็ได้เปิดโลกทัศน์ด้วยนะคะ ระหว่างทางเดินก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งพักนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครเหนื่อยก็นั่งพักได้ค่ะ ระหว่างทางก็จะเห็นรถไฟวิ่งเป็นระยะระยะนะคะ เป็นเส้นคู่ขนานกับทางเดินเท้าค่ะเพื่อนๆ แต่เราไม่นั่งรถไฟนะคะ เราใช้การเดินค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยมานะคะ ก็ไม่ต้องกลัวหลงค่ะ อันดับแรกเลยเราก็ไปที่ Tourist Information นะคะ เขาก็จะมีแผนที่มีรายละเอียดให้เรานะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีคำแนะนำที่มีประโยชน์แล้วก็สุภาพนะคะเพื่อนๆ พนักงานสุภาพเรียบร้อยนะคะ เราสามารถหาข้อมูลได้จากที่นั่นค่ะ แล้วก็ ลุยต่อได้เลยนะคะ ดอกไม้เล็กๆที่ผุดขึ้นมาจากพื้นหญ้านะคะเพื่อนๆ สร้างความสวยงามอย่างมากเลยค่ะ ธรรมชาติสร้างสรรค์จริงๆนะคะเพื่อนๆ ส่วนนี้นะคะจะไม่มีเฉพาะดอกไม้เท่านั้นนะคะ ก็จะมีพวกสมุนไพรด้วยนะคะ เป็นสมุนไพรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติบนหุบเขาเลยค่ะเพื่อนๆ และสมุนไพรบางชนิดนั้นนะคะ ก็จะได้รับการคุ้มครองด้วยนะคะ เขาจะไม่ให้เก็บเยอะเกินไปค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าจะเป็นการทำลายธรรมชาตินะคะ ก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเก็บหรือว่าจะไปทำอะไรที่ อาจจะผิดต่อกฎหมายของประเทศเขาก็ได้ค่ะ ชมคลิปแล้วชอบไม่ชอบยังไงก็เขียนคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะเพื่อนๆ หรือว่าเพื่อนๆที่เคยมาเที่ยวแล้ว เขียนมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันบ้างก็ได้นะคะ ขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดแชร์ ทุกๆคอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจให้แอดมินทำงานได้เป็นอย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ